ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1470 ที่กำหนดให้ทรัพย์สินระหว่างสามีภริยา ประกอบด้วยสินส่วนตัวและสินสมรสนั้นหมายถึง ทรัพย์สินที่สามีภริยามีอยู่ในขณะที่เป็นสามีภริยากัน เมื่อคู่สมรสฝ่ายหนึ่งถึงแก่กรรม ย่อมทำให้การสมรสระหว่างคู่สมรสฝ่ายชายหญิงนั้นสิ้นสุดลง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1501 เงินชดเชยเป็นเงินที่เกิดขึ้นเนื่องจากความตายของลูกจ้าง และได้รับมาหลังจากลูกจ้างถึงแก่กรรมไปแล้ว จึงไม่เป็นสินสมรสระหว่างสามีกับภริยา ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1600 ที่กำหนดให้ทรัพย์สินทุกชนิดของผู้ตายตลอดทั้งสิทธิหน้าที่และความรับผิดต่างๆ เป็นมรดกของผู้ตายนั้น ทรัพย์สินหรือสิทธิเช่นว่านี้ ต้องเป็นของผู้ตายอยู่แล้ว ในขณะที่ผู้ตายถึงแก่กรรม แต่สิทธิที่จะได้รับเงินค่าชดเชย เป็นสิทธิที่เกิดขึ้น เนื่องจากความตายของลูกจ้างซึ่งเป็นคู่สมรสฝ่ายหนึ่งมิใช่เป็นเงินหรือสิทธิเรียกร้องที่คู่สมรสมีอยู่แล้ว ในระหว่างมีชีวิตหรือมีอยู่แล้วขณะถึงแก่กรรม เงินชดเชยนั้นจึงมิใช่เป็นทรัพย์มรดกของคู่สมรสฝ่ายที่ถึงแก่ความตาย ทายาทและผู้จัดการมรดกของคู่สมรสฝ่ายที่ถึงแก่ความตายนั้น จึงไม่มีสิทธิ์มาขอแบ่ง จากผู้รับประโยชน์ ที่คู่สมรสฝ่ายถึงแก่ความตายได้ระบุตัวตนไว้ให้เป็นผู้รับประโยชน์ในเงินชดเชยนั้นคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4714/2542 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท. ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น 0892142456 0837395555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกด ติดตาม ขอบคุณครับ